อืมยายโพพร้อมแล้วโว้ย
เอ้าบอลกูหาย เออเอ้าไปไหนแล้ว มาเลย
ย่า
โจมตีโอ้ย โอ้ยเมินเลยอ่ะโอ้ย
เย้ยโอ้ยเหี้ยแข็งชิบหายเลย
เออก็โง่จัง
ให้ฉันลองบ้างสิ
หมอครับ
ใครต้องการใช้เจ๊ช่วยอ้าตาย
ทำไมยังไม่มาสักทีวะโอ้โอ้โหท้องร้องแซนด์วิช โอ้โห
ย
เอ้าเฮ้ยอ้าวชิบหาย
ยาย โอ้ยแม่งเอ้ยไม่เปิดสักทีโอ้ปีเดียวแล้ว อ่านี่เลยสมุดเวทมนต์ประตูจำเบิดน้ำมะนาว
เออโอ้ เชี่ยเลยเนี่ยเย้
อ่าสงสัยไม่ได้ผลอย่างนี้มันต้องเผา
เอ้าเชี่ยติดไฟอีกเอ้ยโอ้ย
นั่นก็ไม่ได้ผลนั่นก็เออระเบิดแม่งทิ้งเลย
มันจะมาไม่ไหนของมันเองเนี่ยเออ เออโอ
มันก็ยังไม่เปิดแฮะ
้
ย่างเอ้ยไม่มีเหี้ยอะไรให้กูแดกเลยเออ
โอ้ยโซเจอร์เลิกไล่กับขาแห่งซวยนั่นสักทีเออเออ หัวกูกลายเป็นเหี้ยอะไรไปแล้วเนี่ยโซเจอร์เออ
โอ้ โห
เออ
อ้าว
โอ้ชิบหาย
อ้าว
โอ้เยี่ยมเลยโอ้
ของแด งอ่ะ
โอ้ยิงกูด้วยโซเจอร์
เอาวะเอาไงเอามัน
โซเจอร์ช่วยกูด้วยโอ้
จอยดิโว้ย
ย เอ้ยบอลกูอยู่ไหนเนี่ยตายสิวะโซเจอร์มึงอย่ามัวจะยืนมาช่วยกูก่อนตายดิว่าแม่งจะแดกหัวกูอยู่แล้วเนี่ยยาอ่อนโอ้
เฮ้ย เอวี่ปล่อยสบายอยู่นี่ไม่งั้นจะจะฟาดแกด้วยไอ้สักกระบวยนี่ละโว้ย ปล่อยไงไอ้เอวี่กูบอกให้ปล่อยมันแดกไม่ได้
เอาบอลกูอยู่นี่เอง ให้ตายสิไปติดอะไรอยู่มันนั้นวะ กูนึกแล้วต้องเป็นมึง
ฮึมเออ
มองอะไรอ่ะ เออ ไอชิบหาย